ไปครับ เฮาเดินทาง ไป ดักกุ้งนะครับ มื้อนี้พาไปดักกุ้ง ดักปลานะครับ ครับ ฝากติดตามครับ กำลังเดินทางครับ เดี๋ยวสาใหญ่บ้านโคกงู เดี๋ยวจะพามา อีกที่หนึ่งนะครับ มื้อนี้พาไปสา เจ้าของก่อนครับ พอดีมันมีปลาสลิด ว่าอยากได้ปลาสลิดไปกินนะครับ สิลองไปดักก่อน แต่สิใส่ สะดุ้งกุ้งนะครับ เป็นตัวดักปลาสลิด จะลองเบิ่งครับ ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ ครับ กำลังเข้ามาใน แปลงสวนแล้วครับ อีกบ่โดนก็ฮอดนะครับ ตามกันต่อไป ถนนบ่ค่อยดีครับ ตัวนี้จะเป็นแปลงมันนะครับ เป็นไฮ่มันสำปะหลังนะครับ แต่เพิ่นแล้วนาเพิ่นก็เริ่มปลูกมันสำปะหลังนะครับ นี่เป็นอีกแปลงหนึ่งครับ เป็นแปลงมันสำปะหลังที่เพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ดกันนะครับ เพราะ ราคามันมันบ่ค่อยลงนะครับปีนี้ ก็อยู่ที่3บาทกว่าๆเพิ่นเลยพากันเฮ็ดเริ่มเฮ็ดมันกันนะครับ นี่ครับที่เป็นทางเข้าไป ไฮ่นาเฮานะครับ สวนเฮานะครับ ทางจะบ่ค่อยดีนะครับ นี่ครับเข้ามาถึง สวนแล้วครับ บรรยากาศสวนนะครับ นี่ก็เป็น แปลงกระทกรกนะครับ แปลงกระทกรกจะติดสาครับนี่ครับสาที่เท่าที่มานะครับ เดี๋ยวครับเฮาแวะเข้าไปก่อนนะครับ สาที่สิใส่นะครับ นี่ครับทางแวะ อึ๊บ นี่แหละครับ เป็นสาที่สิมาล่อ <coughs> ปลาสลิดนะครับนี่ นี่ครับ สาที่ว่าคือสาตัวนี้แหละครับนี่ นะครับ เพราะว่าปลาสลิดนี่ชุกชุมหลายนะครับ ปลาสลิด เป็นพันธุ์ใหญ่นะครับปล่อยหลายๆปีแล้วครับตัวนี้ ก็เลยมาสิมาหล่อล่องเบิงนะครับ จะเขาก็มาลุ้นกันต่อนะครับ นี่ครับเป็น สะดุ้งที่สั่งซื้อมานะครับ ตัวนี้มีอยู่4อันนะครับ จะเอามาดักนะครับ ดักปลากับดักกุ้งลองเบิ่งนะครับ ครับ ลักษณะเขาจะเป็นจังซี่นะครับ เอาเข้าจะมาดักจัก2อันลองเบิ่งก่อนนะครับ กับอาหารปลาดุกนะครับ นี่ครับอาหารปลาดุก เดี๋ยว ทำการดักให้เบิ่งนะครับ มาตามติดผลงานเบิ่งครับมันสิเป็นจังได นี่ครับทางเขา จะหกนะครับ เพราะว่าบ่ทันได้ทำความสะอาดนะครับ จะมีสะพานนะครับ มีสะพานยางลงไปอยู่ครับ นะครับ เบิ่ง เป็นตะปลาหลายบ่ครับปูนเห็นบ่ครับลอยอยู่พุ่นครับ จะมีอาหารปลาดุกนะครับ แล้วก็ผมสิใส่ กุ้งนะครับ ตัวนี้ เป็นไส้ สั่งมาใหม่ นะครับ นี่ครับ เป็นไส้กุ้งนะครับ เป็นไส้เขาเรียกว่าไส้กุ้งแบบล่มนะครับ ใส่ง่ายนะครับ แค่ดึงออกก็ซื้อมันก็ได้แล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ อันแรกนะครับ นี่ครับแค่ดึงล่มนะครับมันเป็นผ้าล่มนะครับดึงขึ้นมานะครับ ล็อกปุ๊บจบครับ ได้อันหนึงแล้วครับนี่ ครับ อีกอันที่สองนะครับ คือกันครับ นี่ครับผมก็สิดึง เป็นลมนะครับเท่ากับแค่ดึงลมขึ้นมานะครับ ฮึบนะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับซ้ำนี้แล้วครับหนึ่งสองอันแล้วครับ บัดนี้เท่ากับ เดี๋ยวอธิบายกันนะครับตัวนี้ ลมพวกนี้มันที่มีอยู่8ช่องผมสั่งมาเป็น8หลุมนะครับ จะมีหลุมข้างที่ สามารถเข้าปลาเข้าได้กุ้งเข้าได้นะครับอยู่8ช่องนะครับที่สีเขา มันจะมีอยู่6ช่อง8ช่อง12ช่องนะครับ24ช่องก็มีนะครับ แต่ผมเลือกเอา8ช่องนะครับมาใส่ในการดักนะครับ บัดนี้ก็มาเบิ่งวิธีการใส่ นะครับ ใส่อาหารเนาะ ตัวนี้จะเป็นอาหารปลาดุกครับนี่ครับ อาหารปลาดุกอะบ่ได้ใส่ยากครับ เฮามีอาหารจังซี่เฮาก็ใส่น้ำช่องเข้าไปเลยครับวางอยู่นี่เลยครับ ผมวางเข้าไปเลยครับ ให้มันลอยนี่ฮะละครับ นี่ครับผมใส่ยักสองอันนะครับ นี่ครับ จุ่มลงไปในน้ำเลยครับ นี่ครับ จุ่มลงไปครับ นี่ครับ ผมสิใส่ไม้ออกไปนิดนึงนะครับ เอามานั่งเบิ่งครับบัดนี้ ว่ามีปลาสลิดมากินบ่นะครับ เข้าไปกินได้บ่นะครับ เพิ่นสิเข้าให้เฮาบ่นะครับ ลองเบิ่งนะครับ ปลาสลิดเริ่มเข้ามาแล้วเด้อครับ นะครับ เขาเริ่มเข้ามาแล้วครับ มองเห็นโตบ่บุ อยู่ในน้ำเนาะ เห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมคือปลานะครับ ที่เพิ่นเข้ามาตอดกินหัวอาหารนะครับ เพิ่นก็เริ่มตอดนะครับ เริ่มตอดอยู่ขอบก่อนนะครับ เริ่มตอดข้างๆนะครับ แต่เพิ่นบ่ทันได้เข้านะครับ เห็นบ่ว่าเพิ่นสิตอดเล่นกันอยู่นะครับ เพิ่นบ่ทันเข้าไปทางในนะครับ เริ่มตอดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เริ่มตอดหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตอดไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่นมากินอาหารนะครับ นี่ก็สิมาดูดกินอาหารอยู่นี่นะครับ นะครับ เฮาก็ใส่ผ้าสะดุ้งไว้อยู่ประมาณ 10 นาทีได้แล้วครับ บัดนี้เฮาสิมาตามเอาขึ้นเด้อ บัดนี้เด้อพี่น้อง อยู่ประมาณ 10 นาทีนี่แหละครับ เหยื่อก็หมดพอดีนะครับ เลยสิพาพี่น้องมายกขึ้นเบิ่งนะครับ ว่ามันสิมีปลาหลายปานใดเนาะ ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ผลงานครับ ได้ยินแต่เสียงบ่ครับ เดี๋ยวครับ พาเบิ่งนะครับ ว่าผลงานจะดีบ่ดีนะครับ ครับ เดี๋ยวกันนะครับ ให้ผมจับก่อน นี่ครับ ผลงานครับ ยกบ่ขึ้นเลยครับ นี่ครับ ยกบ่ขึ้นเลยครับ แค่ผ้ามุ้งอันเดียวนะครับ ครับ เห็นไหมครับผลงานนะครับ นี่พร้อมนะครับ นี่เป็นไงครับ หลายบ่หลาย เบิ่งเอาเลยครับบาดนี้ 10 นาทีนะนี่ครับ อาจจะเข้าหลายปานใด ผลงานประจักษ์เลยครับว่า ปลาเลี้ยง <laughs> ปลาอยู่ในสาหลายดีครับ เพราะว่า เราก็บ่ค่อยเอากินมันจักเทื่อนะครับ นี่ครับ ครับ ผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า สะดุ้งตัวนี้ เข้าอีหลีครับ เข้าถึง ปลานะครับ ปลาสลิดนะครับ เต็มเลยครับ นะครับ ชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวผมจะปลด วิธีปลดกับปลดทั้งเทิงนะครับ แล้วก็ดึงลงนะครับ นี่ครับ หลายบ่หลายครับ อยู่ประมาณ2 กิโลอยู่หรือมั้งครับนี่ นะครับ ผลงานของ มื้อนี้นะครับ ตัวกับประมาณ ใหญ่อยู่นะครับนี่ครับ ตัวเขาอยู่ประมาณนี้นะครับ ปลาสลิดล้วนๆครับ ปลาสลิดล้วนๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ เอาเข้าไป ไว้ในบ้านก่อนเนาะครับเนาะ ไปตามกันต่อนะครับ เทื่อมื้อแลงที่พาไปใส่กุ้งนะครับ อีกสเต็ปหนึ่งนะครับ อันนี้เอาแค่ปลาก่อนนะครับ ทดสอบปลาให้เบิ่งก่อนนะครับ มีวิธีการปลดนะครับ นี่ครับ
มันกินเหยื่อวะ
ที่ ก้นที่เฮามัดไว้ไหมครับ
เปล่าเลยเห็นบ่นี่
ก้นที่เฮามัดไว้นี่ครับปลดออก เดี๋ยวนะครับผมปลดออกให้เบิ่งนะครับ
พอว่าใส่
นี่ครับเอาปลดก้นออกนะครับ
แก้ออกแก้ออกใส่
ปลดก้นออกมันก็สิสามารถเทออกได้นะครับ นี่นะครับ
ล่างก้นล่างล่างคู่ดีๆเลย
เราก็สิเทออกนะครับ
น้ำคือเห็นหยาบแท้
เดี๋ยวเทใส่คุก่อนเนาะ
เออยังบ่ได้ยินโอ้ได้เป็นของของคุณด้วย
นี่วิธีเทนะครับ
โอ้ยออก
นี่ครับ
แมวของนี่เลย
เขาจะสิออกก้นนะครับ มันจะออกทั้งก้น ผลงานมื้อแรกนะครับ
ตัดตรงตัดดี เห็นบ่ เอาเหยื่อให้มันแล่นเข้าเบิดล่ะ
ใส่เหยื่ออาหารปลาดุกตัวนี้ใส่เหยื่ออาหารปลาดุก
เฮ็ดเดี๋ยวนี้กินบ่ยากเลยบัดนี้
นี่ครับ นี่คือผลงานเนาะ
เออ
ปลาสลิดล้วนๆนะครับ อยู่ประมาณจักสิ2กิโลอยู่แล้วว่านี่ เต็มเลย
ขอเบิ่งแหน่
นี่ครับ
แม่มึง
ผลงาน
งามซ้ำ
ปลามีแต่รุ่นนี้เนาะรุ่นฝ่ามือ
ปิ้งดีๆ
ตะบักใหญ่นะครับ
นั่นแหล้ว แกกี่ออกดีๆ เฮ็ดง่ายกว่าทุกอย่างเลยปลาดุกมันก็สิแล่นเข้าแบบเดียวกันนี่แหล้ว
สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากติดตามนะครับ ฝากรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับว่า สิพาไปใส่อีกต่อนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ